ก็โอเคนะครับผมอาร์เชอร์วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการดันแรงค์ดูโอนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับทุกคน เทคนิคแรกคือเราต้องหาเพื่อนที่เราไว้ใจได้นะ ก็ตอนนี้ผมเอาพี่ผมมานะ ก็เดี๋ยวผมพาเลือกที่โดดกันเลย ที่ที่จะโดดก็จะมีอยู่4ที่นะครับ มีโรงสี มีแคปทาวน์ มีอู่เรือ มีเกาะแก้วนะครับ ก็เกมนี้ผมจะโดดลงสีให้ดูนะครับ ก็โดดกันเลยดีกว่า ดูเหมือนจะมีตัวนะทุกคน ลงสีเราอะน่าจะมีตัวสัก2ตัวมาลงสีเดียวกับเรานะ ตอนนี้เหมือนจะมีตัว ตามมาหรือเปล่า ก็ตอนนี้เรามาอยู่กับแคนท็อปอัพ ที่แคนดันแรงนะ ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้มีตัวนะ ตอนนี้เขาได้ปืนแล้วปืนทุกคน มันได้พัดมาก ผมจะโดนยิงนะ เนี่ยชักปืนแล้วด้วย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยพี่หมู เข้าหัวเม็ดนึง โอ้ย 2ตัวเลย ดาว หมดตี้
เออ
หมดตี้ว่า
ไม่เท่าไหร่เลย
เทคนิคที่2คือเราต้อง เล่นแบบใจเย็นนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเกมหนึ่งนะครับ เล่นแบบชิวๆละกัน ก็ตอนนี้ผมก็มี AK มังกรฟ้าดาโก้แล้วนะครับผม ก็ผมมีแค่เลเวล2นะทุกคน เลเวลอื่นผมก็อัพไม่สามารถอัพได้เพราะว่าผมไม่มีเพชรแล้วอะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ไปดูตอนที่ผมเล่นกันเลยทุกคน เล่น AK เอายาไหม
มีห้า
มี11เนี่ย
อ๋อ
แถวนั้นก็มี ก็ทำไมหรอ
อ่านทำไมเหรอ
ทำไมหรอ ลองดูดิ ไม่มี
บอลลูนมาแล้วบอลลูนมาแล้ว
เสียงโคตรดังอ่ะ มาดูนะ เสียงดังเกินไป โอ้โห
โอ้
ของโคตรดี ของอย่างดีเลย
โคตรดีเลย
โคตรดีเลย ไม่ได้เก็บไว้สักอย่างเลย
บอลลูนดับโคตรดีเลย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหมือน กำลังจะ แอบอยู่นะ มีตัว มาหน่อย
ข้างหน้านะ
ดาวแล้ว
ไม่เห็นเฟี้ยวเลยอัดตัว
อะไรยิงหัวครับอันหนึ่ง ด้านล่างมีตัวพี่หมู
โอเคไป เห็นละ
เข้าหัวเม็ดหนึ่ง
เอ้าไม่ดาวอ่ะ โดน48อ่ะ น่าจะเกาะสาม ต้อง โดดลงล่างเหรอ
โดดแล้วอ่ะ ยัง นี่โดดแล้วโอ้โห โดดลงแล้ว สวย
อัดตัวแล้วกันนน ขับรถข้างหน้า
ไม่เอาดีกว่า
เข้าบ้านฟาร์มแล้ว
เก็บของแป๊บ เอารถไปต่อยิงดีกว่า
เฮ้ยสองตัวไอ้เหี้ยเอ้ยไก่ สวย ดึงหน่อย เอานะ ซ้ำอือหือ เหี้ยเอ้ยไก่ AW
เราต้องเล่นแบบ IQ 200
ไม่ไหวเลย
หา position ก่อน เฮ้ย บาเลสองหัวว่ะ
ตาเขียวว่ะ
บาเลสองหัวว่ะ
ตาเขียวเอาเรื่องแรก โป้งหัวแตก
ยัง
คุณหมอครับมันหาย
ถ้าเราเล่นแบบใจเย็นแล้วก็จะติดท็อปนะครับทุกคน
มีคนหายตัวได้ในบ้านครับคุณหมอ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
หายตัวเฉย
วิ่งยอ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 ง นู่นนะไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นก็บ้าแล้ว สองตัวเลย
มันน่ะไม่เห็นมึงเหรอ
ไม่รู้ หายไปไหนวะเนี่ย งงว่ะ
ก็สองตัวนั่นแหละ
ไอ้สองตัวนี้หายไปไหน
น่าจะป้อม
ช่างมันอยู่ดีกว่า ชาเขียวตาย
ตายแล้วเหรอ
โดนดักทุกที่เลย วิ่งไปตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย
ก็เล่นแล้วก่อน
เล่นตรงนี้ก่อนแหละ
มันน่าจะยิงกันโดนทิ้งอ่ะ
วงบีบเสร็จน่าจะเหลือ5คน
ไม่เหลือเท่านี้แหละ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ลงรถอ่ะ เห็นไหม อ๋อหายเข้าไปละ
ไม่ ตอนนี้เหลืออยู่ 7คน
อ๋อ
ลังหินวะ อ้าว
เอาตายจอย
เรียบร้อย
นะวิ่งละเก็บของ
อ้าว เฮ้ย
อ๋อหาย
ไม่เก็บของด้วย
สุดระยะ อ้าวเล่นห้องน้ำเฟี้ยวเลย โดนลาดแน่ๆกูว่า เรียบร้อยโดนลาด กูว่าแล้ว
นี่ไงโดนลัด โดนลัดก็บ้าแล้ว
จ่อยบ่
จอยพอแล้ววะ
เออ แล้วมันยิงกันมันยิงกัน
เล่นนี่
เอาเก็บของ เอ้าตายแล้วเหรอ
เรียบร้อยครับ เอ้าตายแล้วเหรอ เอ้าอัดตัว2เม็ดเองนะ
เอ้า เอ้า อ้าวตายแล้วเหรอ อ้าว
เรียบร้อย
อ้าวบั๊กเหรอ
ก็สำหรับใครที่อยากขึ้นแต้มสูงๆนะ ผมแนะนำให้หาเพื่อนที่เราไว้ใจนะทุกคน ก็ใครอยากให้ผมสอนแรงโซโล่หรือทีมก็ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนให้ 2 อย่างเลย โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมกันด้วยครับ ก็ถึง 1,000 เดี๋ยวผมทำให้ 2 อย่างเลยนะทุกคน ก็เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน